สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงอัดจะพามาดู ลูกนกนะครับ ที่ เป็นลูกนกกรงหัวจุกนะครับ ห้องนี้ได้มา2ตัวนะครับ ก็ได้มาถึงก็ ในที่สุดก็สามารถในการที่จะหามือปืน ป้อนอาหารลูกนกได้นะครับ เพราะว่าลุงอัดไม่ค่อยที่จะมีเวลา ในการที่จะต้องมาป้อนอยู่ เกือบตลอดเวลานะครับ อย่างน้อยๆก็ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ต้องป้อนอาหารครั้งหนึ่ง ลุงอัดก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลยหามือปืนในบ้านในที่สุดก็ได้นะครับ ตัวที่บินไปบินมานี้นะครับ เป็นตัวผู้นะครับ นกตัวผู้ร้องเพลง มีเพลงเบิ้ล เบิ้ล2เบิ้ล3นะครับ ก็เมื่อ มือปืนเนี่ยเลี้ยงลูกนกมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็เลี้ยงได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ก็ สามารถในการที่จะป้อนได้ทั้งหนอน สามารถในการที่จะป้อนได้ทั้งกล้วยทั้งตำลึง ซึ่งลุงอัดก็ปลูกตำลึงไว้ในสวนอย่างที่เคยพาเพื่อนๆไปชมแล้วนะครับ แล้ว พอลูกนกอายุได้สักประมาณ 10 กว่าวันนะครับ 13-14 วันเนี่ย ลูกนกตัวหนึ่งมีอาการขาอ่อนนะครับ ขาอ่อนนะครับ นี่ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ ก็ประมาณ 4 วันที่แล้วนะครับ ลูกนกตัวนี้ยังไม่สามารถในการที่จะ มายืนเกาะคอนได้อยู่ข้างบนนี้นะครับ นี่กระโดดขึ้นมาเองนะครับ กระโดดขึ้นมา เกาะที่คอน เองนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยลูกนกตัวนี้ก็ได้แต่อยู่ข้างล่างกรงนะครับ เพราะว่าขาไม่มีแรงที่จะยืน นะครับ ก็ได้ถามเพื่อนๆในเฟซนะครับ ได้ถามเพื่อนๆในเฟซในวงการนกหัวจุกเหมือนกันว่าทำยังไงลูกนกขาอ่อนมีวิธีแก้ไขยังไง ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆในเฟซหลายท่านเลยนะครับ ที่ตอบมา ส่วนใหญ่แล้วก็จะตอบมาในลักษณะของการที่จะต้องป้อนให้ลูกนกกินอาหาร ชนิดนี้ชนิดนู้นนะครับ แล้วก็เพิ่มแคลเซียมเข้าไปนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า ลูกนกเนี่ยลุงอัดไม่ได้ป้อนเขาตั้งแต่ตอนตัวเล็กๆนะครับ ก็คงจะเป็นการยากที่จะ ไปจุกอาหารป้อนให้กับเขา แล้วก็มีเพื่อนน้องอยู่คนหนึ่งนะครับ ที่บอกมาว่าให้ ใช้น้ำตาลนะครับ ให้ใช้น้ำตาล ป้อนเขาลุงอัดว่าน้ำตาลเป็นก้อนแล้วจะกินยังไง ก็คงจะเอามาละลายน้ำนะครับ แล้วก็ลุงอัดก็ได้ทำการป้อนให้กับลูกนกลองดูนะครับ ลุงอัดก็ใช้วิธีการก็คือว่า ใช้ส่วนผสมของน้ำตาลด้วยน้ำผึ้งด้วยนะครับ แล้วก็ละลายน้ำแล้วก็บดผงแคลเซียมของคนเนี่ยครับ ผงแคลเซียมของคนนะครับ ซึ่งซื้อติดบ้านไว้ ตลอดนะครับ ก็นำมาผสมเข้าด้วยกัน แล้วก็นำมาป้อนลูกนกด้วยการจับเขา นะครับ จับเขาแล้วก็ป้อนเขา วันละ3ครั้งเช้าเที่ยงเย็นนะครับ ในที่สุดก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ลูกนกตัวนี้สามารถในการที่จะ กระโดดขึ้นมาเกาะคอน เริ่มที่จะเกาะคอนได้แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงกับว่าแข็งแรงมากนัก แต่ก็ถือว่ามีพัฒนาการในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับ นี่คือลูกนกที่นำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ สิ่งที่จะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็คือส่วนผสมระหว่าง น้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำผึ้ง แล้วก็ผงแคลเซียมของคนนะครับ ก็จะ ทำแบบนี้นะครับ ผสมกันไม่ต้องมากนะครับ เพราะวันหนึ่งเราป้อนเขาไม่ใช่เยอะนะครับ ไม่เยอะนะครับ ครั้งหนึ่งก็ประมาณสักไม่ถึงประมาณไม่ถึง ซีซีนะครับ 3เวลาต่อวันก็ ไม่เกิน3 ซีซีนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการในการที่จะป้อนลูกนกนะครับ นี่ครับ ผมก็จะใช้ สลิงนะครับ ใช้สลิงที่เป็นจุกยางนะครับ เพราะว่าจะสะดวกในการใช้ ไม่เหมือนกับสลิงที่เป็นหลอดแข็งนะครับ เพราะว่าเราอาจจะพลั้งมือในการที่จะ กดแล้วก็ทำให้น้ำออกมาเยอะเกินไป และทำให้ลูกนกสำลักได้นะครับ เดี๋ยว ลุงอัดจะป้อนให้ ลูกนกแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ โอเคนะครับ แล้วก็พยายามที่จะให้เขาลองดูว่ามาจุ่มที่ปากเขา เขาจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ หรือเขาจะ กินเองไหม ถ้าเกิดเขาทำท่าทางกินเองก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เราไม่ต้องง้างปากเขานะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นที่ปากไหมครับ ทางนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็บีบออกมานิดนึงนะครับ ทีละนิดทีละนิด ดูซิว่าเขาจะกินเพิ่มหรือเปล่านะครับ พยายามกินให้เขากินมากที่สุดเท่าที่เขาจะสามารถในการที่จะกินได้นะครับ พอไม่อาปากแล้วเราก็ต้องช่วยเขานิดนึงนะครับ ช่วยเขานิดนึง โอเค โอเค พอเขาได้รสชาติแล้ว คราวนี้เขาก็จะ เริ่มในการที่จะอ้าปากกินเองแล้วนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ ลุงอัดก็จะทำแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ วันละ3ครั้งนะครับ เช้าเที่ยงเย็น นะครับ น้ำผึ้งก็จะทำให้เขามีกำลังขึ้นนะครับ แล้วก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงจะขาอ่อนได้นะครับ ทั้งที่อีกตัวหนึ่งนั้นก็ได้รับอาหารรับการเลี้ยงดูเหมือนกันนะครับ อยู่ในคอกเดียวกันกรงเดียวกัน แต่ว่าอีกตัวหนึ่งขาแข็งแรงดีอีกตัวหนึ่งขาอ่อนนะครับ ก็ไม่ทราบรายละเอียดภายในของเขานะครับ เมื่อเราเจอแล้วเราก็ต้องแก้ไขนะครับ ก็หาวิธีการในการแก้ไขนะครับลุงอัดเคยมีลูกนกแบบนี้นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้สนใจ ในที่สุดก็ไม่เกิน3วันก็เขาก็จะตายนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยในการรักษาเขา นะครับ ตัวนี้ก็ลุงอัดก็ลองในการที่จะพยายามในการที่จะ รักษาเขาดูนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับ แต่พอถามเพื่อนๆในเฟซเพื่อนๆก็ให้คำแนะนำมาหลายๆท่านก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็มาเจอวิธีนี้ก็ คิดว่าได้ผลค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เขาจะอยู่แต่ใต้กรงนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าใกล้หมด หลอดที่ได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็สามารถในการจะคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ในช่องลุงอัด Us We Can ขอบคุณมากครับ